ครับสวัสดี FC สุภูสุขคนครับลุงหลอด FC นะครับพาพี่พน้องนะครับ มาเบิ่งหางไฟเพชรสุพรรณนะครับ ผมเพชรสุพรรณนะครับผมนะ เพชรสุพรรณนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สางสวัสดีสุภูสุคนนะครับ ผมเพชรสุพรรณได้คิวไหนครับ สวัสดีสุภูสุคนครับคิวแรกเลยวะ อีกจักหน่อยนี่นะครับสิได้พบกับเพชรสุพรรณไปได้ลำตัวเฮา สุดยอดนะครับสุดยอดลำตัวกับสุดยอดน้ำหนักหางมารอลุ้นรอเชียร์นะครับคิวแรกเท่านั้นนะครับ อีกบ่นานเกินรอนะครับ 11:30เนาะขึ้นบังแรก นี่นะครับผม ลุงหลอดว่า สีเสือเป็นตะเบาดีเลยมาถ่ายเลยนะครับว่า ชุดฉาดมากๆเลยนะครับ ผมเป็นตาแบบโดดหนาฐานเลยเห็นไก่นะครับมารอลุ้นกันเชียร์กันไปนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ นี่นะครับทีมงานมาเชียร์โดยเฉพาะนะครับ ผม ขอให้โชคให้มานนะครับ ขอให้กินก้อนบังขอให้กินฮอดขนนะครับเหมือนนี้นะครับผม ทีมงานเพชรสุพรรณปีนี้ออกจากบังแล้วอาจารย์ บังแรกแหกหมานนะครับสถิติปี 68 ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับผมเพราะเพิ่งออกบังแรกนะครับผมเหลือแต่หมานนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับ ลุงหลอด FC แนะนำนะครับของดีราคาถูกนะครับวัดดวงเลยนะครับ บังนี่นะครับ เพชรสุพรรณนะครับผมนี่มีฮอดเบอร์โทรนำนะครับผู้ใดเห็นผลงานมือนี้แล้วอยากจ้างการจ้างงานนี่ครับเบอร์โทรหลังเสือนี่แม่นบ่ นี่นะครับผม ผู้ใดเห็นดากตอนนี้บ่เป็นดากโดบออนซ่อนดากนะนี่ลุงหลอด FC ทายเบอร์โทรนะบ่ทายดากนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ บนฐานคือเพชรสุพรรณครับบังแรกเปิดงานนะครับผมมาวันที่ 4 เมษายน 2568 นะครับมารอลุ้นรอเชียร์ครับเพชรสุพรรณนะครับว่าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามนะครับสุพรรณครับ ไปลูกไปดัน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 ไปลูกไปดัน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 ไป ที่รี่เลย
หมุน
หมุนแต่ต้องนะครับบางแรกนะครับ ที่รี่เลยแล้วนะครับเบื้องต้นดีมากๆการเดินทางสุดยอดนะครับ
เพชรสุพรรณ
มาลอดหลุดการเข่าข้อนะครับว่าสิเป็นอย่างไรครับเพชรสุพรรณนะครับ
สุพรรณบุรี ทางดีครับ
เห็นแล้วนะครับบังไฟออกมาแล้ว
เออ
ฮิ
กิน
ว
มันมาออกทางขวา
ออกมาทางนี้ได้จังใด
ท่านผู้หมานนะนี่ท่าน หัวด้านขวาด้านซ้าย เมฆดีขวาดีมาก
เมบดีคว้างดีนะครับ
คอยจะคอยลดระดับเบาๆ
มันลงเหลือนะ มันอยู่ใกล้ห้องนะ
ขาเดียว
เมบลงมาท่าเดียวนะครับ
400 บางแรกท่าน
400บางแรกนะครับผม เพชรสุพรรณหวานเจี๊ยบนะครับ
เรียกผลงานกลางอากาศโยกลดระดับตามตัวมา
ตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ตึง 409 คะแนน
409 คะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ